อ้ายใจลาวเจ้าไปกินข้าวกับน้องก็เจ้า จะกินมากินห้าเพียดก็
กินก็ได้ครับ
ทำไมคนเหนือเนี่ยพูดจาไพเราะกิริยาท่าทางนี้ดูแบบสุภาพเรียบร้อยมากเลยอ่ะ เจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
นั่นแค่เปียกนอกค่ะ เราใช้เชียงใหม่เป็นตัวบังหน้าค่ะ ไปที่ไหนเจ้า กินข้าวแล้วยังเจ้า แต่เชียงไฮ้พะเยาแป้น่านบ่ใจจะอันเจ้า กินข้าวล่ะ
อู้
ไปแนะจะแดเงี้ยเคยได้ยินหรือยัง
จะได้ก็คือ
จะแดคืออย่างไร ถ้าเชียงใหม่เขาจะเป็นจะไดแต่ถ้าเป็นเชียงเชียงรายแพร่น่านจะเป็นจะแด
อันนี้คืออันนี้คืออารมณ์เสียไหมหรือไม่ใช่
อย่างเงี้ย ไม่ค่ะ เชียงใหม่เนี่ยเขาจะพูดแบบเนิบๆใช่ไหม แต่เชียงรายแถบนั้นน่ะเหมือนพูดทีเหมือนด่ากันนะ
อุ้ย
คือนั้นเลย
ขอแบบประโยคแบบชวนพี่ใจร้าวไปกินข้าวหน่อย
เอาแบบไหนคะเชียงใหม่หรือว่าเชียงรายดี
เอาแบบเชียงใหม่ก่อน
อ้ายใจลาวเจ้าไปกินข้าวกับน้องก็เจ้า
เนี่ยเดี๋ยวเอ็นบีเนี่ยเอาไปพูดเลยเนี่ย
อ่ะขอเชียงราย
จะกินมากินห้าเพียดก็
กินก็ได้ครับ แล้วแล้วเจียงเจียงไฮ้คืออะไร
เออ
เชียงรายค่ะ
อ๋อเชียงรายโอ้
เชียงรายพะเยาแพร่น่าน feel นี้เลยค่ะ
คนเหนือเนี่ยเขาแบบลำเก่งกันทุกคนไหมแบบชอบลำไหมแบบทำอะไรก็ลำอ่ะตื่นมาก็ลำจะกินข้าวก็ลำจะนอนก็ลำ
ต้องขอสุมาโตะสุมาเตอะตัวน่ะเจ้า น้องอาจจะมาได้ลำทุกเวลา แต่ถ้าลำฟอเรนติโนอะลำได้อยู่ เอาก็
เชี่ยลำเก่งจริง